ลูกตาลบุบุม่พาวเ้าไหมหรพาวเปาเลยลบุบุโม่พาวเป้าเลยอามต้ไมพาวเจ้าพาวายพาวพวพาวจ้พวเ้าเอ๋พาวจะเอาเจ้าอะไรตีเลยพาวเจ้าพาวเกิดอะไรขึ้นพาพาลีลูเจนเลยพาเลยลูดิแลีบ้าจล่าจ้า่าจ้ล่อสี่ยลูนอะรส่เนี่กาลเพาไปเลยโอ้พาลี้าปเลยอะจิจิพาไาเลยมาเียปอวไ